ตัวไหน
สวัสดีครับผมพลอยมงคลจอมเมืองศรีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ่อจอมเมืองศรีครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครปฐมครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็พี่ๆน้องๆในค่ายนี่แหละ
พวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับประมาณนี้
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรดอนจานเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายังได้ดูยัง
อะไรนะครับ
ได้ดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
พอพอได้ดูอยู่ครับ
มวยสไตล์อะไร
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ แต่ว่าดูดูอยู่
อ่าแล้ววันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์แล้วครับอ่า
อ่ามีอะไรจะแก้ไขวุ้นเข้าไปเดียว
อะไรนะครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไหนไว้
อ๋อต่อยอยู่แม็กครับ
แม็กสามยกเหรอเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ชนะครับ
ชนะแล้ววันนี้มาห้ายกนะห้ายกเคยต่อยไว้ที่ไหนไหม
ยังยังยัง
ยังเลยมาสามยกเดียวเลยแล้วได้ปรับแผนการซ้อมไหมห้ายกเนี่ย
ปรับครับปรับ
อืมก็ปรับมานะแต่วันนี้มาต่อยเวทเท่าไหร่ร้อยสิบสาม เมื่อเช้าสอบหนักยัง เป็นไงบ้างเกินหรือขาด
สอบครับ เกินจุดสี่ครับ
จุดสี่เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ เต็มร้อยครับเต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมเอาชนะห้ายกกลับบ้าน
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เอ่อสามสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับผมพลอยมงคลจอมเมืองศรีนะครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผมพี่น้องทางบ้านนะครับ
วันนี้เต็ม อ่ะเต็มที่นะ
ครับผม
อ่ะโชคดีครับน้องขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ